สวัสดีครับประวัติศาสตร์สั้นๆในวันนี้นะขอสรุปการที่กองกำลังของสหรัฐอเมริกาถูกส่งเข้าไปรบในแผ่นดินของประเทศรัสเซียด้วยนะครับ โดยการรบในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสงครามโลกทั้งสองครั้งไม่ใช่สงครามเย็นนะฮะ แต่ต้องย้อนกลับไปในปี 1918 ครับ ในช่วงที่ประเทศรัสเซียกำลังมีสงครามกลางเมืองอย่างร้อนระอุนะครับ โดยสงครามกลางเมืองรัสเซียเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝั่งสังคมนิยมบอลเชวิก ที่นำโดยวลาดิเมียร์เลนิน หรือที่เรียกว่ากองทัพแดงนะครับ กับฝั่งที่ต่อต้านการปฏิวัติเรียกว่ากองทัพขาวครับ โดยในศึกนี้เนี่ยพันธมิตรจากชาติต่างๆอาทิเช่นจักรวรรดิญี่ปุ่นสหราชอาณาจักร เชโกสโลวาเกียฝรั่งเศสกรีซ และสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ส่งกำลังเข้าไปช่วยฝ่ายกองทัพขาวต่อต้านกองทัพแดงด้วยครับ และในศึกนี้เนี่ยจักรวรรดิญี่ปุ่นนะฮะร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาครับ ฟังไม่ผิดนะฮะช่วงนั้นเนี่ย จักรวรรดิญี่ปุ่นยังเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ โดยทั้งสองชาติได้ส่งกำลังเข้าไป ทางเมืองท่าฝั่งตะวันออกของรัสเซียนะครับชื่อว่าวลาดิวอสต็อก โดยผลของสงครามครั้งนี้นะครับ ฝั่งทหารอเมริกาที่ต่อสู้อย่างไม่เต็มใจนัก ไม่อาจสกัดกั้นการขึ้นสู่อำนาจของคอมมิวนิสต์ได้ และได้ถอนกำลังออกมาในปี 1920 ครับ โดยทหารอเมริกาที่ถูกส่งเข้าไปประมาณ 11,000 นายนะฮะได้สูญเสียไปประมาณ 450 นายครับ และแล้วสงครามครั้งนี้นะครับถูกลืมเลือนโดยชาวอเมริกันไปอย่างรวดเร็วครับ